หลังการขายหลังบริการอ่ะจะเป็นเหมือนแรกๆไหมเพราะเคยเจอมาแล้วจะบอกว่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะบริการแบบประทับใจ ครั้งแรกก็ประทับใจแล้วล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว สรุปว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ขอให้แค่หกสิบก่อนละกันนะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยพิจารณาจะหาถ้าดีจริง อย่างที่โฆษณาแล้วไม่มีแบบ ย้อนหลังหรือว่าแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยจะพยายามหาลูกค้ามาให้ บริการเหรอดีให้ถ้ามีร้อยจะให้เต็มร้อยเลย บริการแล้วก็ร้านสะอาดน้องๆอ่ะบริการดีมากชอบ จะบอกว่าอะไรอีกนะแบบมันไม่มีอะไรจะพูดอะคือแบบมันตื้นตันอะไม่ไม่คิดว่าจะแบบรายละเอียดในการ ลูกค้าคนไข้มาแบบอืมบอกเราทุกรายละเอียดอย่างนี้อย่างนี้นะพอเราแบบไม่เข้าใจก็ค่อยอธิบายให้เราฟังแบบดีมากอะประทับไม่มีคำจะพูดมันดีจริงๆอะสุดยอดอะแบบสุดยอดจริงๆอะ อ๋อเชิญพี่น้องหรือว่าคนที่สายตาไม่ค่อยจะดีนะลองมาวัดนะมีคำปรึกษาให้ฟรีแล้วราคาก็ย่อมเยาอยู่ที่ลูกค้านะคะว่าจะชอบแบบไหนเชิญนะคะมาสะดวกสบายรถผ่านอยู่แถวข้างๆโรงพยาบาลสมุทรสาครหมอแว่นตาอันนี้บริการดีประทับใจนี่ชอบจริงๆเรื่องแว่นตานะ มาที่หมอแว่นตาสมุทรสาครนะคะข้างโรงพยาบาลจ้ะ